นะโมสามจบพร้อมกัน
ครับขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสุกุระ
บังสุกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวะวรานิ
สัปปริวรานิ
ศีละวันตัสสะ
ศีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ศีละวันโต
ศีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุระ
บังสุกุระ
จีวรานิ
จีวรานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวาวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบางสุกุล
ผ้าบางสุกุล
จีวร
จีวร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ
ผ้าบางสุกุลจีวร
ผ้าบางสุกุลจีวร
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บุพการีแก่บุพการีทั้งหลาย
แก่บุพการีทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
เมื่อตกทุกข์
เมื่อตกทุกข์
ขอจงพ้นจากทุกข์
ขอจงพ้นจากทุกข์
เมื่อได้รับสุข
เมื่อได้รับสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตราบกาลนานเทอญ
ตราบกาลนานเทอญ
สาธุ
ให้เขาถวายไปเลยตอนนี้ เอาตอนนี้เลยนะ เอาตอนนี้เลยนะ ถวายเสร็จไปเลย
ได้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 ขอตรงพอห่อ พอใหญ่ข้างบนเลย ไม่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 
ถวายเลย
ยกห่อเลยยกห่อ
ถวาย
มาห่อใหญ่ห่อใหญ่
โอ้โหเอาหมดเลย
ไม่ไม่ฮะ พอเขาไปถวาย ก็ไปถวายตรงนี้เกิน เกิน ตรงนี้ แต่มันก็ไม่หมด
หนักมากเลย
หนักหนักหนัก
ทยอย
เอาของขึ้นนะเดี๋ยวชุดนี้ไปถวายต่อ
ชุดละสาม ชุดละสาม
เอามาตรงนี้ก็ขึ้นไปถวายที่บนนี้
ถวายถวายไปเรื่อย
ขึ้นไปถวาย หรือว่าจะขึ้นถวายตรงนี้ ตอนนี้
จะขึ้นเลยก็จะเร็ว โอ้